สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง minearea คุณอยู่กับผมไมนะครับ ถ้าหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่ที่ยังดังอยู่ปัจจุบันมันจะมีอยู่ 2 ค่ายใช่ไหมครับ คือ Marvel แล้วก็ DC แต่จริงๆมันยังมีอีกค่ายหนึ่งเหมือนกันครับ ที่โด่งดังอาจจะน้อยกว่านิดหน่อยในยุคนี้ แต่ก็มีชื่อเสียงไม่แพ้กันครับ มันชื่อว่า Dark Horse บางคนพอได้ยินชื่ออาจจะไม่คุ้นครับว่ามันคือค่ายอะไรกันแน่ แต่ถ้าบอกว่าตัวละครฮีโร่ตัวนี้คือ hellboy แอดไมเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะรู้จักมันครับ hellboy เป็นฮีโร่พันนรก ทางด้านเนื้อหาจะออกแนวหม่นหม่นๆมีความ dark เป็นฮีโร่ที่พูดจาหยาบคายแล้วก็แดกดันครับ ที่สำคัญไอ้เจ้า hellboy แม่งกวนตีนใช้ได้เลย hellboy ถือกำเนิดมาเมื่อปี 1993 แล้วก็แจ้งเกิดไม่ถึง 10 ปีครับ ก็ถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปสร้างเป็นภาพยนตร์ ด้วยฝีมือของผู้กำกับ guillermo del toro แอดไมคิดว่าถ้าใครชอบหนังสัตว์ประหลาดต้องรู้จักแกอย่างแน่นอนเลย ถ้าใครที่พอจะดู hellboy มาบ้าง แอดไมเชื่อว่าน่าจะเคยดูภาคปี 2004 2008 แล้วก็ภาค reboot ในปี 2019 นะครับ ถึงหนังมันอาจจะไม่ได้ดังมากอะแต่ก็มีกระแสอยู่เรื่อยๆครับ และในปี 2024 hellboy ก็กำลังจะมีภาคใหม่ครับ เขียนบทและกำกับโดยไบรอัน เทเลอร์ ซึ่งเขาเคยฝากผลงานสุดเดือดอย่าง Crank ทั้งสองภาค คือ Crank แม่งก็โคตรบ้าโคตรบู๊เลยครับ แปลว่า hellboy ภาคนี้น่าจะสนุกนะ ในคลิปนี้แอดไมจะมาพูดถึงสิ่งที่หนังทั้ง 3 ภาค พูดถึงน้อยมากๆครับ นั่นก็คือเรื่องราวของนรก ก่อนที่จะมีตัวเอกอย่าง hellboy ถือกำเนิดขึ้นมา ว่าเหล่าบอสก่อนหน้านี้มันทรงพลังอำนาจขนาดไหน แล้วแต่ละตัวเป็นใครมาจากไหนบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมครับ เบื่อกันไหมครับ เวลานั่งดูคอนเทนต์เพลินๆ ฟัง The Ghost หรือว่าฟังเพลงกำลังฟิน ดันเจอโฆษณาเข้ามาขัดให้เสียอารมณ์ แอดไมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือนจากปกติราคา 209 บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า ปิดหน้าจอขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถใช้เมลตัวเองต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับคนที่มีอยู่แล้วก็ย้ายมาอยู่กับเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาท ไปแบบฟรีๆเลยครับ เพียงแค่สแกน QR Code Line ที่อยู่บนหน้าจอนี้ พิเศษสำหรับคนที่บอกมาจากช่อง minearea ก็ลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือน สำหรับคนที่สนใจแอดไมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้ครับ รับประกันจากช่อง minearea ว่าได้ชัวร์ ในจักรวาลของ hellboy จะมีพระเจ้าครับ พระเจ้าองค์นี้ได้สร้างกลุ่มวิญญาณที่มีพลังอันยิ่งใหญ่ขึ้นมา เพื่อให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มาคอยปกป้องดูแลโลกที่เพิ่งจะถือกำเนิด โดยวิญญาณจะถูกเรียกกันว่า Watcher เป็นผู้เฝ้ามอง หรือที่ชาวโลกเรียกกันติดปากว่าทูตสวรรค์ หนึ่งใน Watcher ที่ทรงพลังที่สุด มีนามว่าอนุม อนุมนี้เองได้ใช้มือขวา แอบขโมยพลังของพระเจ้ามาบางส่วน พลังอันนี้เขาจะเรียกกันว่าริวเป็นไฟแห่งความลับ แล้วอนุมก็ใช้พลังอันนี้แหละในการสร้างโอ๊กดรูจาฮัตซึ่งในหนังภาคแรกจะเรียกสิ่งนี้ว่าเจ็ดเทพอสูรมังกรครับ ส่วน Watcher ตนอื่นๆ ได้ผนึกตาของพวกเขาไว้บนตัวโอ๊กดรูจาฮัตแต่ไอ้เจ้า monster โอ๊กดรูจาฮัตเนี่ยจะไม่มีชีวิตจนกว่าจะถึงเวลากลางคืนครับ พอเวลาผ่านไปความมืดก็เข้ามาถึงโอ๊กดรูจาฮัตจึงให้กำเนิดโอ๊กดรูเฮมเป็นเผ่าพันธุ์สัตว์ประหลาดชั่วร้าย ซึ่งกำเนิดมามากถึง 369 ตัว พอ Watcher รู้ Watcher เห็นนะครับ พวกเขาก็มองว่าไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดพวกนี้มันน่ากลัวว่ะทำให้พวกเขารู้สึกถึงภัยอันตราย พวก Watcher จึงตัดสินใจทำสงครามกับพวกมัน แน่นอนว่าสัตว์ประหลาดทั้ง 369 ตัวเนี่ยไม่สามารถสู้เหล่า Watcher ได้อยู่แล้วครับ Watcher จึงกำชัยในศึกครั้งนี้ พอเสร็จสงครามสิ้นเรื่องเส้นราวนะครับอนุมก็ใช้มือขวาของเขาเพื่อผนึกโอ๊กดรูจาฮัตไว้ในคุกคริสตัลและโยนพวกมันออกไปลงในดินแดนส่วนลึกในอวกาศ พอเวลาผ่านไปสัตว์ประหลาดก็ไม่มี Watcher ก็สงบสุข ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ความสงบสุขมันไม่เคยมีอยู่จริงๆครับ Watcher ตนอื่นๆเริ่มเห็นว่าอนุมมีพลังมากเกินไปจนพวกเขาหวาดกลัวครับเหล่า Watcher เลยหันหน้าเข้าโจมตีอนุมและทำลายสิ่งที่เหลืออยู่ทั้งหมดของเขายกเว้นเพียงมือขวาของอนุมที่ยังเหลืออยู่ครับระหว่างเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นพระเจ้าก็มองเห็นครับและท่านก็ทรงโกรธในสิ่งที่เกิดขึ้นพระเจ้าได้ลงโทษเหล่า Watcher ที่เหลืออยู่บางคนก็ถูกทำลายทิ้งบางคนก็ถูกโยนลงมายังนรกหรือบางคนก็ถูกเนรเทศมายังโลกครับ Watcher เหล่านี้จะถูกเรียกกันว่า Fallen Angel Watcher รุ่นแรกที่ถูกโยนลงไปนรกจะมีอยู่ตนหนึ่งครับมีชื่อว่าพลูโตไอ้เจ้าตัวเนี้ยได้กลายเป็นเจ้าแห่งยมโลกในเวลาต่อมาพระเจ้าก็ได้สร้าง Watcher รุ่นที่2ขึ้นมาครับแถมยังมีพลังมากกว่ารุ่นแรกซะอีกนำทีมโดยซาตานแล้วไอ้เจ้าซาตานนะครับเขาเห็นถึงการมาถึงของมนุษย์ในอนาคตและพอเวลาผ่านไปนะ Watcher ที่ชื่อว่าซาตานเนี่ยมันก็มีพลังมากมายเกินขนานับเขาเลยรู้สึกว่ากูไม่อยากติดตามพระเจ้าแล้วว่าอยากต่อสู้อยากปฏิเสธต่อพระเจ้านั่นทำให้ซาตานลุกขึ้นก่อกบฏต่อพระเจ้าแต่ทว่าพ่ายแพ้ครับแล้วก็ถูกเนรเทศไปยังนรกและนี่คือการตกต่ำครั้งที่2ของเหล่าทูตสวรรค์ไม่ว่าจะรุ่น1หรือว่ารุ่น2ก็ทรยศพระเจ้าหมดเลยครับถึงซาตานจะถูกเนรเทศลงมานรกแต่ว่าตัวซาตานเองก็มีพลังอันมากมายเหลือล้นครับพอเขามาถึงนรกซาตานก็เกิดความห้าวแล้วก็นำกลุ่มกบฏเข้าต่อต้านกองทัพของพลูโตหลังจากผ่านไป 1,000 ปี ซาตานก็สามารถแย่งชิงบัลลังก์ของเจ้านรกคนเดิมมาได้ และกองทัพของพลูโตถูกจับไปเป็นทาส ส่วนพลูโตเองได้หลบหนีไปยังหลุมลึกในนรกครับ นรกที่ว่ามีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล เหล่าพรรคพวกของซาตานก็แบ่งพื้นที่ปกครองเป็นหลายๆคนครับ ซาตานองค์นี้ปกครองเมืองที่มีชื่อว่าแพนดิโมเนียม เป็นเมืองหลวงของนรกที่ล้อมรอบไปด้วยทะเลสาบแห่งไฟครับ พอเวลาผ่านไปก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นครับ ด้วยเหตุผลอะไรก็เราไม่ทราบแน่ชัดเลย ในที่สุดซาตานก็ทิ้งตำแหน่งผู้ปกครองนรกไปซะอย่างนั้นน่ะ ปล่อยให้คนอื่นสืบทอดตำแหน่งแทน ตามคำบอกเล่าของแอสลอสเขากล่าวไว้ว่าซาตานน่ะได้ลงไปยังห้องใต้ดินของเมือง และหลับไหลมาเป็นเวลามากกว่า 2,000 ปีครับ สิ่งนี้ทำให้พวกปีศาจชนชั้นสูงทั้งหมดได้ย้ายออกจากเมือง แต่ทว่าซาตานยังคงหลับไหลอยู่ที่นั่นคนเดียว และก็ไม่มีใครเฝ้าถ้ำใต้ดินนั้นด้วยนะ ซึ่งมันอาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่มารับตำแหน่งต่อจากซาตานน่าจะเป็นอาซาเซลพ่อของ hellboy ได้ขึ้นมาปกครองแทนครับ ส่วน Watcher ที่ถูกเนรเทศมาอย่างโลก มีสถานะเป็นมนุษย์กลุ่มแรกบนโลก และพวกเขาได้ตั้งชื่อเผ่าพันธุ์ของตนว่าไฮเปอร์โบเลียนส์และปกครองโลกเป็นเวลามากกว่า 100,000 ปี โดยใช้พลังแห่งริวพวกเขาได้ขยายอาณาจักรของตน และมีเมืองต่างๆ มากมายทั่วโลก เมืองที่ชื่อคุ้นหูหน่อยก็แอตแลนติสครับ ส่วนเมืองหลวงจะมีชื่อว่ากอริเนียม และมือขวาของอนุมก็ถูกเก็บไว้ที่เมืองนี้ครับ ก่อนที่พวกเขาจะนำไปเก็บรักษา พวกเขาได้เอาไปจุ่มอำพันทำให้มือของอนุมเลยกลายเป็นสีเหลือง และถูกเก็บไว้ในชามทองคำครับ จนกระทั่ง 10,000 ปีสุดท้ายของจักรวรรดิไฮเปอร์โบเรียน การล่มสลายของจักรวรรดินี้ก็มาถึงครับ เริ่มต้นขึ้นเมื่อทรอสกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของไฮเปอร์โบเรียน ได้ไปถูกใจนางสนมคนหนึ่ง ซึ่งนางสนมคนนี้เป็นเทพีแห่งแม่มด เธอแอบเข้าไปในวังและฆ่าเหล่า Watcher ผู้ติดตามกษัตริย์ถึง 3 คน หลังจากนั้นเธอก็ดื่มเลือด Watcher และได้รับความรู้ต่างๆเข้ามา จากนั้นเธอก็เข้าไปในวิหารของทอสและอาเจียนเลือดทั้งหมดออกมา เธอได้ใช้เลือดนั้นในการเขียนความรู้ทั้งหมดที่เธอได้รู้มาจากเหล่า Watcher ลงบนผนังของวิหาร จากนั้นเธอก็รวบรวมผู้คนของทอสทั้งหมด แล้วก็แบ่งปันความรู้นี้กับพวกเขา โดยบอกกับบุคคลเหล่านี้ว่าถ้าพวกนายอยากจะทำอะไรก็ทำไปเลย อ่านไปมันคล้ายๆกับพวกปลดทาสอะไรอย่างนั้นเหมือนกันนะ ในเวลาต่อมาผู้คนที่เข้ามาเรียนรู้ในวิหารของทอสก็กลายเป็นกษัตริย์และนักบวชของจักรวรรดิ พวกเขาเหล่านี้เริ่มขยายอำนาจและพยายามจะทำลายอาณาจักร พวกเขาได้วางยาพิษในแผ่นดินและอากาศทำให้เกิดแผ่นดินไหว ความอดอยากและโรคระบาดมาให้อาณาจักรครับ ยิ่งเวลาผ่านไปความวุ่นวายความโกลาหลก็ยิ่งมากขึ้นครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเหมือนมีภาพสะท้อนอะไรบางอย่างไปถึงรูปปั้นที่ตั้งอยู่ในกอลิเนียม ซึ่งมีมือขวาของอนุมสิงสถิตอยู่ในนั้นครับ เหมือนกับว่ารูปปั้นมันเต็มไปด้วยความโกรธแค้นน่ากลัว มันได้ออกสังหารหมู่ผู้คนในบริเวณนั้น จนรูปปั้นได้กลายเป็นสีแดงครับ หลังจากที่มันสังหารทุกคนจนเกือบหมดหรือว่าหมดไปแล้วรูปปั้นเองก็กระโดดออกจากกำแพงเมือง แล้วก็ตกหน้าผาจนรูปปั้นมันแตกสลายครับ โดยที่ชิ้นส่วนเดียวที่เหลืออยู่จากรูปปั้นก็คือมือขวาของอนุมนั่นแหละ ณ ตอนนี้มือขวาที่เคยกลายเป็นสีอำพันมันก็อาบไปด้วยสีเลือดครับ และต่อมาก็ถูกอาซาเซลพ่อของ hellboy เก็บเอาไว้ เพราะมือข้างนี้เป็นกุญแจสำคัญในการปลดปล่อยอกดรูจาฮักจากคุกอวกาศ และอาซาเซลได้ตั้งชื่อมือนี้ว่ามือขวาแห่งหายนะ อาซาเซลในยุคแห่งนรกผู้เป็นพ่อของ hellboy เขาเคยปกครองป้อมปราการแห่งแมลงวัน อาซาเซลได้รับการบูชาเป็นเทพเจ้าในบาบิโลน แล้วในเวลาต่อมานะครับ แม่มดในหลายๆคนที่เมืองอังกฤษก็เริ่มบูชาอาซาเซลเช่นกัน อาซาเซลได้คบหากับซาร่าฮิวช์แม่มดชาวอังกฤษ และเขาก็มอบพลังให้กับเธอ แต่หลังจากผ่านไปหลายปี ซาร่าฮิวช์ได้ถูกลงโทษ เพราะไปสมสู่กับปีศาจนรก ร่างของเธอจึงถูกล่ามไว้กับโซ่ในโลงศพที่โบสถ์แห่งหนึ่ง ซึ่งณตอนนั้นนะครับ ซาร่าก็กำลังอุ้มท้องอยู่ โดยมีบาทหลวงและแม่ชีคอยดูแลเธอ ทั้งบาทหลวงทั้งแม่ชีเชื่อกันว่าหากดูแลเธอได้3คืน สิทธิของอาซาเซลที่มีต่อเธอจะสูญสลายแล้วก็หายไปครับ แต่ถ้าว่าเพียงแค่คืนแรกเท่านั้นนะ อาซาเซลก็มาพาซาร่าฮิวช์หลบหนีไป แล้วบอกเธอว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ลูกของเขา ในเวลาต่อมาซาร่าฮิวได้เสียชีวิตขณะกำลังคลอดบุตร เด็กคนนี้ในอนาคตจะมีชื่อว่า hellboy พระเอกของเราเนี่ยแหละครับ หลังจากที่ hellboy เกิดออกมา อาซาเซลได้ตัดมือขวาของทารก แล้วเขาก็เอามือขวาแห่งความหายนะเข้ามาแทนที่ นี่แหละครับเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมมือของ hellboy ถึงใหญ่ผิดกับขนาดตัว พอพ่อของ hellboy ทำแบบนี้นะครับ ภายในเวลาไม่นานเลย ขุนนางแห่งนรกก็รับรู้ในสิ่งที่อาซาเซลทำ พวกเขาจึงส่งทูตแห่งการทำลายล้างมายังวังแห่งนี้ แต่ทว่ามาช้าเกินไป ลูกชายแรกเกิดของอาซาเซลถูกส่งไปยังโลกมนุษย์ โดยฝีมือของเกรกอรี รัสปูติน แต่อาซาเซลก็ถูกปลดจากตำแหน่งผู้ปกครองนรก และก็ถูกแช่แข็งตลอดกาล หลังจากที่ hellboy ได้มาอยู่บนโลกผ่านไปหลายปีนะครับ เขาก็ตายและกลับมายังนรกอีกครั้งหนึ่ง เหล่าขุนนางของนรกเมื่อพอรู้ว่า hellboy กำลังจะกลับมาแล้วอ่ะ พวกเขาก็หอบข้าวหอบของแล้วก็หนีออกมาจากเมืองหลวง ประมาณว่ากลัวสายเลือดกษัตริย์จะมาปกครองต่ออะไรอย่างนั้นครับ พอ hellboy มาถึงนรก เขาก็ลงไปที่ชั้นใต้ดินของเมืองเพนโดโมเนียม ลงไปแบบงงๆคล้ายกับคนละเมอด้วยนะครับ แล้วเขาก็เอามีดไปเชือดคอซาตานที่กำลังหลับไหลอยู่ โดยที่ตัว hellboy เองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเชือดใครไปหรือว่าทำอะไรลงไปครับ เขาจำอะไรไม่ได้เลย หลังจากนั้นเหล่าญาติๆของ hellboy ก็บอกให้ hellboy อ้างสิทธิ์ในการปกครองนรกต่อจากพ่อครับ แล้วสิ่งที่ hellboy จะได้ถ้าเกิดครอบครองต่อจากพ่อนะ ก็คือดาบ บัลลังก์และแหวนแมลงวัน แน่นอนว่า hellboy ปฏิเสธ เขาไม่ได้อยากเป็นใหญ่ในนรกสักหน่อย แล้ว hellboy ก็ปล่อยให้ปีศาจทั้งหมดได้รับอิสรภาพ แต่ความสงบสุขก็อยู่ได้ไม่นานครับ วันหนึ่งมีเสียงกรีดร้องจากกาโมลิ ผู้ที่เป็นน้องสาวต่างแม่ ซึ่งเกลียด hellboy เอามากๆเลย เท่าที่แอดไมล์เข้าใจนะครับ เธอคนนี้มีความอิจฉาในตัว hellboy ที่เกิดมาเป็นผู้ชายได้อ้างสิทธิ์ในการปกครองต่อจากพ่อ แล้วเธอก็ไม่ชอบมากๆเลย ที่ hellboy มาเปลี่ยนการปกครอง แล้วก็ปล่อยทาสปีศาจออกไปทั้งหมดอ่ะ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะ คือน้องสาวไม่ชอบ hellboy เพราะว่า hellboy ทำให้เธอเสียอำนาจครับ จนวันหนึ่งเธอได้เห็นแม่น้ำแห่งเลือด แล้วเธอก็รู้ในทันทีว่าแม่น้ำแห่งนี้มาจากคอที่ถูกตัดขาดของซาตาน ผู้ที่เคยเป็นเจ้าแห่งนรก กาโมล่าจึงเสียสติ แล้วก็คลั่ง เธอส่งเสียงกรีดร้องทำให้แพนโดโมเนียม พังทลายเป็นซากปรักหักพัง และนี่แหละครับ คือผลกระทบที่กาโมริได้ทำให้กับนรก คือเธอทำลายเมืองหลวงแห่งนรกไปแล้วอ่ะ ถึงกาโมริจะโศกเศร้าแค่ไหน แต่เธอก็เต็มไปด้วยความหวังครับ ในการเกิดใหม่ของนรก โดยมีเธอเป็นราชินีไม่ใช่ hellboy แอดไมค์คิดว่าเธอคนนี้มีพลังมากๆเลยนะ แค่เสียงกรีดร้อง เมืองทั้งเมืองก็พังทลายแล้วอ่ะ หัวข้อต่อไปแอดไมค์จะมาสรุปรายชื่อของผู้ที่อยู่ในนรกแบบคร่าวๆนะครับ คนแรกเลยซาตานผู้นำเหล่าวอชเชอร์รุ่นที่ 2 เขาเคยเป็นราชาแห่งนรกผู้หลับไหล หลับจนถูกปาดคอตายครับ อาซาเซลพ่อของ hellboy แอสทราลอสอาของ hellboy เขาเป็นปีศาจแห่งนรกผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นหนึ่งในศัตรูของ hellboy ด้วย แต่ถึงเขาจะเป็นศัตรูของ hellboy อาผู้นี้ก็เป็นคนแนะนำให้ hellboy อ้างสิทธิ์ในการเป็นเจ้าแห่งนรก เพราะจริงๆแล้วเขาก็หวังพึ่งบารมีของ hellboy อยู่เหมือนกันครับ และก็อยากได้มือของ hellboy ด้วย แถมแอสทารอสยังเป็นคนบอกวิธีชุบชีวิต ราชินีแห่งเลือด ราชินีแห่งเลือดก็คือตัวละครหลักใน hellboy ภาค 3 ครับ กาโมลิ น้องสาวต่างแม่ ผู้อาฆาตแค้นในตัว hellboy กามอน พี่ชายคนโตของ hellboy คือคนนี้จะเริ่มมีบทบาทหลังจากที่ hellboy กลับมายังนรก กามอนถูกเอสทารอสผู้เป็นอา หลอกให้เขาต่อสู้กับ hellboy เพื่อชิงมือขวาแห่งหายนะ แต่สุดท้ายแอสทารอสก็ได้ฆ่ากามอนทิ้งนะครับ เนื่องจากกามอนดูหมิ่นอาซาเซลผู้เป็นพ่อของตนเอง แปลว่าแอสทารอสนี่ก็อาจจะรักพี่ชายแล้วก็รักเกียรติยศของตัวเองมากๆเหมือนกันนะ ถึงได้ทำแบบนี้ รักส์พี่ชายอีกคนของ hellboy เขาและกามอนถูกเอสทารอสหลอกให้สู้กับ hellboy เพื่อชิงมือขวาแห่งหายนะ แต่พอรักเห็นว่าแอสทารอสตัดหัวของกามอน รักส์เลยรู้ในทันทีว่าแอสทารอสมันไม่ใช่แล้วไอตัวนี้ไว้ใจไม่ได้ ขณะที่รัสกำลังเถียงกับอาของตัวเอง ปีศาจทั้งสองตัวก็ถูกเลวิทานกินเข้าไป การตายของทั้งสองทำให้ hellboy หลุดพ้นจากการถูกแย่งชิงมือขวาแห่งนรก เนื่องจากในนรกไม่มีใครอยากได้ไอ้มืออันนี้อีกแล้ว แมมมอน หนึ่งในขุนนางแห่งนรก เจ้าชายแห่งความโลภผู้ที่เห็น hellboy กินแพนเค้กแล้วรู้สึกสยองขวัญ ฮาโบริม ขุนนางแห่งนรกของแมมมอน ไอ้เจ้าตัวนี้ก็เห็น hellboy กินแพนเค้กแล้วก็ไปบอกแมมมอนนี่แหละ แล้วก็นั่งสยองขวัญกับแมมมอน แอดไมอ่านเสร็จแล้วก็แบบมันสยองขวัญเหรอวะการกินแพนเค้กคืออยู่ในนรกต้องกินอะไรอะแมลงวันของเน่าเปื่อยเหรอ มันก็ตลกดีเหมือนกันนะ แอมดีเซียสดยุคผู้ยิ่งใหญ่แห่งนรก เขาเสียชีวิตจากทาสปีศาจที่ถูกปล่อยออกมาหลังจากการตายของซาตานและแอสทารอสพลูโต อดีตผู้ปกครองนรกก่อนที่จะเป็นซาตาน พลูโตเป็นหนึ่งใน Watcher รุ่นแรกเลยครับ ที่ถูกขับไล่ลงมายังนรก พลูโตเป็น Watcher เพียงคนเดียวที่หนีลงไปในเหวลึกที่สุดในนรก เหวลึกนี้มีชื่อว่า The Abyss ว่ากันว่าเป็นก้นบึ้งแห่งความโกลาหลที่ไม่มีจุดจบ ณ ที่แห่งนี้จะมีสิ่งมีชีวิตประหลาดมากมายอาศัยอยู่ในนั้น ซึ่งอีตาพลูโตก็อยู่ในที่แห่งนี้แหละ บางคนก็เรียกดินแดนแห่งนี้ว่าทาทาลัส ชื่อเหมือนคุกในกรีกนั่นแหละครับ บางคนก็บอกว่ามันอยู่ต่ำกว่านรกอย่างมาก เท่ากับที่สวรรค์อยู่เหนือโลก คือมันไกลโพ้นแสนไกลเลยครับ แม้ว่าจะมีบางทฤษฎีบอกว่าอกดรูจาฮัตอาศัยอยู่ในเหวนี้เหมือนกัน แต่มันก็เป็นเพียงแค่การอธิบายเปรียบเทียบ ซึ่งเราไม่รู้ว่าไออกดรูจาฮัตอยู่ในนี้จริงๆไหม Hellboy เป็นหนังที่คนขอเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้แอดไมก็มาทำให้แล้วนะ แล้วแอดไมก็แอบเห็นคอมเมนต์หนึ่งหรือ2คอมเมนต์นี่แหละครับ เขามาเมนว่าขอเรื่องจักรกลทองคำก็คือหุ่นยนต์ในเรื่อง Hellboy ไว้เดี๋ยวแอดไมจะทำอีกทีนะครับ แต่ว่าอาจจะรอนานนิดนึง แล้วไอคอนเทนต์ที่เอา monster หนึ่งกับ monster หนึ่งมาสู้มาตีกันเนี่ย แอดไมก็มีแผนจะทำต่อนะครับ แต่แอดไมน่าจะทำ The Thing vs Xenomorph ก่อนนะครับ เพราะว่ามีคนกด Thanks เข้ามาก่อนนะ ระบบทุนนิยมก็แบบนี้แหละ ไว้เดี๋ยวแอดไมจะทำโพลถามทุกคนอีกทีนะว่าต่อจากนั้นจะให้ทำอะไร แต่น่าจะทำ The Thing กับ Xenomorph ก่อน ถ้าแอดไมจำไม่ผิดนะ มีคนกด Thanks มาให้ แต่ว่ามันจะหลังไปอีกนิดนึงนะครับ คือช่วงนี้ยุ่งจัดเลยมีคอนเทนต์เยอะแยะมากมายเลยครับ ก็เลยลงหลายๆคอนเทนต์หน่อย มันจะได้ตัดเลี่ยน เอาล่ะ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน ถ้าใครอยาก donate กด Thanks ก็กดมาได้นะครับ อยู่ใต้คลิป หรืออยากสมัครสมาชิกก็ทำได้เหมือนกันจะได้สนับสนุนค่ากาแฟแอดไมล์ด้วย เอาล่ะสำหรับวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้นะ